ตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมิครับ อยู่อำเภอเทพสถิตฮะ แล้วก็กำลังจะขึ้นไปดูทุ่งดอกกระเจียว สวัสดีวันแรกสำหรับจังหวัดชัยภูมิไปดูบรรยากาศกัน ไป ไป ไป
คำเตือน เนื้อหานี้จัดทำขึ้นเพื่อการนำเสนอข้อมูลและความบันเทิงสถานที่และข้อมูลบางส่วนอาจมีการเปลี่ยนแปลง ผู้ชมโปรดตรวจสอบข้อมูลล่าสุดก่อนการเดินทางทีมงานได้รับอนุญาตในการถ่ายทำภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสม
นี่เนี่ยดากแห่งอุดร ทำไม นี่นี่นี่อีกสองตัวอยู่ข้างหน้าทำไมไม่เอาหัวให้เขาเล่า อืมมันทำอะไรก็ช้าเอากล้องเอากล้องก่อนเอากล้องด้วยเอากล้องเราจะได้ออกกล้องด้วยเราจะได้ออกกล้องด้วย เราจะได้ออกกล้องด้วยถ่ายยังถ่ายยังเออ
นี่ไงนี่ไง
ทำอะไรก็ช้า
เรายื่นไปให้ต้องเร็ว
เนี่ยเขาจะแนะนำไม่ต้องถ่าย น้องครับพี่ขอถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ
ไม่ได้
ให้ถือไว้ทำไมทีนี้
ถ้าน้องเขาบอกว่าไม่ได้อะ
เอากลับมาทำไม
เราก็ถ่ายหน้าเรา
อ๋อเขาเขา
อันนี้เนี่ยอ่านอ่านอ่านให้ฟังหน่อย
เขาปุ้งแล้วเขาเขาจะ หนีบตรงนี้เรียบร้อย
ในบัตรนี้เขาก็จะบอกว่ามันก็จะมีที่เขียนบอกว่าหากมีปัญหาไม่ได้รับความสะดวกโปรดติดตาม เจ้าหน้าที่วิสาหกิจชุมชนบ้านไร่หรือเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ติดต่อ
Service car ticket บัตรค่าบริการรถรับส่งราคาผู้ใหญ่สามสิบบาท ก็จะมีการจะ ออกวันที่อ๋อโอเค นี่มันเป็นบัตรนะครับ สามสิบบาท
รักษาทุกโรค
อ่า พูดแล้ว
อ๋อ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามหนึ่งในดินแดนแห่งทิวทัศน์สวยรวยป่าใหญ่มีช้างหลายดอกไม้งามลือนามวีรบุรุษสุดยอดผ้าไหมพระใหญ่สมัยทวารวดีผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมชื่อนายศิววงศ์ขอนคตเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนตรีประชาพัฒนาศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเราให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ
พูดแล้ว อ้ายจอดจอด
เดี๋ยว
อะไร
ได้ได้หลายบาทอยู่นี่
เราเพิ่งเอามาใส่ ก็เอาห้าชุดหยิบ
อะไร
เรา
ห้าชุดเลยนี่แล้วก็
คืออะไร
ครับผม
อันอันอันนี้คืนใช่ไหมคะไม่ได้เอาไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคืนครับผมนำมาคืนที่นี่ขยะก็ที่นี่ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ
มันคืออะไร
ก็คือ
โอเคห้าชุดนะคะ
ก็จะเป็นเขาจะมีถุง
ครับผม หยิบได้เลยครับ เป็นเมล็ดพันธุ์
ถุงกระสุนให้เป็นเป็นเม็ดพืชใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็มีหนังกระติ๊งให้เราไปยิง
เป็น เม็ดมะค่าโมง
มาค่ะปลูกต้นไม้อย่าจะอย่ายิงใส่หัวกันนะ
มาฆ่ามง
นี่แหละ
ทำไมเธอรู้ล่ะ
อันนี้นี่แหละ
ด้านล่างก็มีหนังสติ๊กใหญ่ให้ยิงเหมือนกันนะครับเป็นระเบียงโอโซนครับ
อ๋อ
เดินไปไม่ถึงห้าสิบเมตรครับ
เอาคนละไม้คนละไม้มาหยิบคนละไม้
เอามาเอามาหนึ่ง
หยิบได้เลยครับผม
แล้วเป็นอุซบ
นี่เป็นอูซี่ฮะ
เอาใหญ่ๆเอาใหญ่ๆเอาแค่นี้
อ่ะ
เอาไปสาม
ถุงเดียวเหรอ
ห้าเอาไปห้าเอาอยู่ไหมนะ
ห้าถุง
สอบมาหลายสุดตัวเอา
สี่
เอา
เอาก็แบ่งเพื่อนสิ โถโถ
กี่ถุงน่ะ
มาครบแล้วอยู่นี่นะอยู่กับกูหมดเลย
ตั้งกล่อง
เอาไม้มากี่อัน
เขาบอกมีอันใหญ่
เพิ่นเด็ดออกแล้วแสดงว่ามันต้องปลูกขึ้นได้แท้ไปปลูกอยู่บ้าน ไปปลูกแล้วไปขายต้นละยี่สิบบาท
อื้อหือ
ก็ลองไปถุงนึงสิ
มาฆ่าแหมมาฆ่าอันที่ว่า
มันอาจสิเกิดง่ายเติบเนาะเพราะยิ่งเลยที่จะเกิด
เขาอันนี้อันนี้เขาหักอันนี้แล้วเด้น่าจะแช่น้ำไว้พร้อม
เออ
อ๋อ
อืม
พร้อมปลูก
ก็คืออันเนี้ยนะเขาเอาไปฝนฝนฝนอยู่พื้นนะแล้วก็ตีแขน
โอ้ยบ่แม่นเม็ดอันนั้น
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
แม่นบ่
เอออันเดียวกันมาฆ่าโมงแล้วนี่
เอ๊ะ
บริตัว
เออแม่น
ฟ้ามา จะยิง
เอาไปขูดพื้นปูนแล้วมาดาดแขนกันได้เด็กน้อยนะ
เออ มันเคยเรียนดูดู
เอาก็ อืม
หมู่เขาเครียดเขาก็ย้อนจังซี่ล่ะ ก็สงสัยเป็นหยังคือเครียดวะลองเบิ่งบ่
อืม ผมบ่สงสัยครับ
สงสัยบ
บอกปัทมินมึงขาดดีๆเด้ออันใดหนังกระติกอันใดกล้องน่ะมันขายกันอยู่เด้
โอ้ ยิ่งกล่องไปนะมึงนะ
หัวกล้องกูปิ้วไปนะมึง
หนึ่งสองสามเฮ้ยโอ้โหโอ้ยแขน เดี๋ยวได้แป๊บเอ้า
อืม
โอ้ย
มันจะคนยิงไกลๆกูก็ยิงไกลๆก็ได้เด้อ
เรื่องที่ลาดเอ็ดถึงวงชิ
เออ
เรื่องที่ร้านเด็ด
เอ้ย
เป็นแต่ซอยเฮียเนาะกันนั่นเนาะ <laughs> ลอกมันจากปากกันนะ
บ่เสียวบ่ถึกยิง
หันหันหันหลังหันหลังโอนหันหลังนี่แน่ดากแห่งอุดร
<laughs> ทันหาพี่ปอมพี่ปอมอันงูนี่
เลยขั้นไปกับสารขั้นพิเศษที่ยัง
นะ <laughs>
หันมาถามเพื่อน
ทวงคือกันล่ะ
แล้วสัตว์อะไรสัตว์งูนี่นับเป็นสัตว์เลื้อยคลานพิเศษไหม
กูเห็นคนมักทวงอยู่
ไม่ตอนน้องบอกว่าอะไรนะไอ้รอบรอบที่สองไง อ่าอ่า
แต่มีหมดแล้วปะ
น่าจะสองเมตรมั้ง
อุ้ยเตรียมกระเป๋าเลยนี่มึงรักมาสามอัน
บอ หาคนจับกล้องกูก็ยังดีดว่าเบิดคือกัน
ไม่รอบแรกน้องบอกว่า สัตว์เลื้อยคลาน ทั่วไปอะไรนะกระรอกกระแตกระต่ายป่าอ๋อพูดผ่านไปสักพักหนึ่งสัตว์เลื้อยคลานขนาดสัตว์เลื้อยคลานขนาดกลางสัตว์ตัวเล็กขนาดกลาง ตัวใหม่นะเนี่ย
ขนาดใหญ่กูว่าไดโนเสาร์ล่ะ
พูดขึ้นมาปุ๊บกระรอกกระแตกระต่ายป่าเอาเหมือนเดิมเลยดีกว่า
ขนาดใหญ่บ่มีซ้ำถือเก็บแล้ว
ขนาดใหญ่ไม่โดนย้ายไปแล้วเขาบอกว่าโดนย้ายไปอะไรสักอย่าง
ลพบุรีลพบุรี
ลองลงสคริปต์
ไม่ก็สคริปต์เดิมนั่นแหละ
หลังๆหลังๆเนี่ยบ่ได้บ่ได้ฟังแล้วเหลือ
ถึกจัด
ตรงนี้เนี่ยโหไปเลยกูลำโพงกับโอ้ยจะแม่น
ถ้าผมไม่เห็นข่อย
เธอหลบ
หลบใครหลบหลบหลบ
เกลียด
อุ้ยเธออย่าไปข้างหน้าหลาย เขาบอกให้เหยียบไปข้างๆไม่ให้เหยียบไปข้างหน้า
สิเรนว่าสิเรนว่าจะได้ดีใช่ ถามที่พวกคุณทำมาทำ
ทำอะไรอยู่นะ
อันนี้ผมกำลังดีดหนังกระติกเพื่อที่จะให้ต้นไอเม็ดมะค่าโมงลงไปที่พื้น
มะค่าโมง
แล้วก็ให้เกิดเป็นต้นไม้ใหม่แต่ว่าตอนดีดลงไปได้ยินเสียงดังป๊อก ถือหัวกระรอกของ บอกกระรอกกับกระปอบหรอก มันมันแบบมันหวานไปเนาะมันบอกเลยว่ายิ่งตรงไปแล้วมันถึงพื้นนี้มันเป็นปลาอยู่ทางใต้พุ่นนะโอ้แตนแตนทางแตน
เอาด้วยเหรอ
มันน่ะทางแตนนี่เหรอ
เมื่อกี้นี่ผมยิงเหมือนกันเลยตกสีลังกา
ปวด ยิงโลด ถือกันหัวอันข้านที่นะแม่ศรีลังกา
ตื่นเช้าคนวะ
พอดีพอดี การตื่นเช้าเป็นการที่ ช่วยให้ร่างกายได้ของเราได้มีเวลาทำงาน เยอะกว่าคนอื่น ได้มีโอกาสได้เห็น ร่างกายได้ รีเซ็ต เช้าๆนะครับ
นี่อย่างออมแอมออมแอมอยู่ในคอ
อะไร
คุณมาอ้อมแอมอ้อมแอมอะไรอยู่ในคอคุณนี่ครับ
เสร็จสิ้นภารกิจยิงหนังกระติกแล้วนะครับ ตอนต่อไปเราจะไปที่ มอหินขาวนะฮะอยู่ในทุ่ง
ไอ้นี่ก่อนที่จะเกี่ยวก่อน
ทุ่ง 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 ทุ่ง
ทุ่งทุ่งซากุระ
ทุ่ง อุ้ยตามเทรนด้วย
กูเห็นมันขึ้นบ่อยกูดูแม่งเลย
มีตามเทรนด้วย
น้ำที่ตา
ไหลมาเธอบอกไม่รู้บอกบอได้เกี่ยว ดินเนอร์ไข่เจียวมันเสียวจนเธอมันเมื่อ ใจเราเรา เดี๋ยวเราเปิดดูนะ
เธออยู่ที่เขาจึงเรารบเล้าเธอกอดเธอมันอย่าบอกอย่าเศร้าจะบอกอย่าซีเธอบอกอย่างนี้ไม่อยากต้องเจอดินเนอร์
จะเติมแบบนี้เอาทุกคืน
กูสิถือ
ครับเท่าไหร่ชิมไหม
อยาก
กิน
ชิม
ชิม
เมาไหมครับ
ไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่มีค่ะ
กินกินได้เฉยๆไม่ไม่เมาใช่ไหม
ไม่เมา
ไหนบอกจะกินข้าวก่อนทำไมหามทำหาน้ำเมาอย่างเดียวเลย
มีฮันนี่เลมอน มะม่วงเสาวรสแล้วก็มะขาม
เมื่อกี้คุณบอกอะไรนะไปกินข้าวก่อน
ใช่
และนี่คือ
ก็ไม่เขามันเป็นคาร์บมันไม่มันไม่ได้ให้เป็นนี่
ไม่ได้เป็นขาใช่ไหมไม่ได้เป็นขาใช่ไหม
เออ ฟองด้วยมึง กินมะขาม
พี่หอมอ่ะ
จะเป็น honey lemon ค่ะ ตอนนี้มีสิทธิ์แลกซื้อด้วยค่ะ ถ้าซื้อไอติมเสร็จแล้วมาซื้อน้ำร้านนี้อ่า
อร่อยจริง
อันนี้หอม
จากปกติแก้วละสี่สิบบาทจะลดเหลือ สามสิบบาทค่ะ ถ้าซื้อไอติมร้านนู้นแล้ว
ขอลองฮันนี่เลมอน
ดี ดี
ดี อุ้ยขนลุกเลย
ปวดขี้
เออจริงว่ะ มันดี
มันดีจริง
ดีเลยล่ะ
น้ำผึ้งแท้
อะไรไปซื้ออะไรมา
มันเป็น
ไปซื้ออะไรมากินอีกเนี่ย
ไอติมดอกกระเจียว
จ้า จมูก
อ๋อ
จมูกตา หู คาง
ปากดิ
เอาเหรอ ถามทำไมในมือตัวเองก็มีอร่อยไหมครับพ่อวะ
ว่ามึง
ไอติมดอกกระเจียวครับ ก็ไอติมบ้านเรา เหมือนบ้านเราเลย ไอติมบ้านเรา
ชิมแล้วคิดถึงแม่เลย
เอออร่อยอ่ะ
เอาขึ้นเร็ว
แม่คิดหอด
ๆตอนนี้นะครับกำลัง ปวดหัวเรื่องน้องหญิงคนเดียวนะครับ น้องอะไรน้องน้องอะไรน้องอะไรนะ น้องเอใช่ไหมอย่าเพิ่งโทร เดี๋ยวค่อยโทรเนี่ย
อยู่ไหนแล้วไปถามแล้วยัง
เป็นเรื่องเป็นราวแล้วเห็นไหมเนี่ยเร็วๆไปเดินก่อนอย่าเพิ่งโทรคุย ไปนี่ก่อน นี่ดู นี่ดูแล้วเนี่ยเห็นไหม้
โอ ย
เขาเขาพาแฟนเข้ามาด้วยแล้วก็เริ่มมีปัญหาแล้วเห็นไหม บอกแล้วไม่ไม่พาปัญหามาก็มาสร้างปัญหาทำไมก็ไม่รู้ เราก็วางแผนกันดีๆเห็นไหมสุดท้ายอยากเอาแฟนมาด้วยคือจริงๆเขาอยากจะไปกิ๊กกักกันที่ภูผาม่านนั่นแหละ เป้าหมายเขาว่าแล้วทีนี้แบบเหมือนผิดแผนด้วยนี่ ชื่อน้องอะไรนะ
ทำไมต้องมีอะไรที่มันผูกมัดด้วยนะ
ไม่ได้ผูกมัดอะไรเลยนี่มึงผูกไงกูไม่ได้ผูกนะเนี่ย ไม่ได้ผูกอะไรเลยเนี่ย
ก็มันอยู่ในคลิปไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ก็ถามไงว่าชื่ออะไรหรือว่า อ๋อหรือมึงไม่มั่นใจว่าในอนาคตเขาจะเลิกกับมึงเหรออ๋อหรือมึงไม่มั่นใจว่าในอนาคตเขาจะเลิกกับมึงเหรอคนเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ ก็จะไปกลัวทำไม
เห็นไหม
เห็นไหมนี่คืออะไรเอาเริ่มเริ่มเริ่มอึกอักอึกอักว่ะอึกอักอึกอักแล้ว นั่นแหละครับท่านผู้ชม คนที่มีความรักมักจะเป็นอย่างนี้แหละ เลิกเป็นแฟนไปเป็นเมียเขาได้แล้วเป็นเป็นผัวเขาแล้วมันจะได้จบ โอ้ยสามร้อยเมตรกูท้อเลยปะ ไป ไปดูตามทางกันไป
เจ้าสีเจี๊ยบเนี่ยถ้าเจ้ายื้อข่อยนะ ข่อยสีสวนขึ้นเด้
แรง
เลยมาเลยมาไวหนากู สมือนี่เนาะ
สวนขึ้นเลยบอกอยู่ว่าสาวโรงงานอยากไปเป็นสาวโรงงาน
พัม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 
ความฝัน เราถึงน้ำตกกันแล้วครับทุกคน
คอนสารมันห่างกันแค่ยี่สิบโล
ถึงน้ำตกกันแล้ว นี่คือน้ำตก
ห่างจากโลจาก
ตาด โต น
จากภูเขามาก
นี่ นี่คือน้ำตกตาดโตน ตาดโตน เขาบอกว่าลึกประมาณสามเมตร ลึกจากข้างบนมาตรงกลาง หรือจากตรงกลางไปข้างล่าง เป็นยังไงบ้างครับ เป็นไงบ้างวิวน้ำตก
สวย สวย สวย
เต็มสิบ
ให้สามคำ
เต็มสิบหักหมด เฮ้ย
เฮ้ย
เต็มสิบไม่หัก เฮ้ย ถูกแล้ว ก็แนะนำน้ำตกนะครับทุกคน มันสวย มันจึ้ง
มันอึ้ง
มันอึ้งมากคุณนะ ไป เป็นยังไง น้ำตก
ผมชอบน้ำตกเนื้อครับอร่อยมากเลยครับ
อืม จริง ถ้าเป็นน้ำตกหมูก็จะมีความแบบกลิ่นหอมๆหน่อย
หอมๆใช่แต่ถ้าน้ำตาตก
ใช่ ก็จะเจ็บที่ในใจ ก็จะเจ็บที่ในใจ
อุ้ย เรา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 ฟังหน่อย
เรื่องเป็นไงนะ
ไม่เรื่องมึงอะเรื่องมึงอะ
อ๋อ
ของพวกกูไม่มี
มันมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติตากโตนเนี่ย เรามาเที่ยวน้ำตกกันแท้
ใช่ครับ
ๆน้ำตกสวยไหม
ตกสวยไหมไม่เท่าไหร่ไม่มีไม่มีอะไรขาวๆเลย น้ำตกเป็นน้ำตกคือช่วงมันช่วงหน้าฝนเนี่ยต้องเข้าใจว่าน้ำตกเนี่ยน้ำมันจะสีมันจะไม่ค่อยสวยตามภาพที่เราเคยเห็น
เออ
เพราะว่าน้ำมันแรงใช่ไหมแต่พอไปปลายฝนก่อนเข้าหนาวน้ำมันก็จะเริ่มสวยขึ้น อันนั้นเป็นธรรมชาติของมันนะครับเพราะฉะนั้นที่ต่อไปเราจะไปไหนไปกัน
ปกติผักที่เราเสิร์ฟต่อหนึ่งเสิร์ฟประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ สายพันธุ์เลย จะเป็นช่วงฤดูหนาว ครับพฤศจิกาธันวามกราอันนี้ก็ กำลังดีครับครับ ครับส่วนเมนูปูนาทอดตอนนั้นเราจะได้เป็นโอท็อปพรีเมียมห้าดาวของจังหวัดชัยภูมิครับอันนี้ของเราจะทำเป็นโรงงานอยู่ข้างหลังนี่จะเป็นโรงงานผลิตเกี่ยวกับ snack ส่วนข้างหลังอีกจะเป็นโรงงานผลิตน้ำปลาร้าปูนาครับตอนนี้ก็วางอุดรก็มีนะครับที่เซ็นทรัลอุดรครับอ่าจะมีทั่วภาคอีสานเลยครับ ส่วนผักอีกตัวหนึ่งที่พี่ไม่น่าจะเคยทานอ่าเป็นใบเหมือนใบอ่าอ่าใช่ครับ อ่าเขาจะเรียกว่าผักคาดครับ ผักคาดครับเวลากินเข้าไปมันก็จะเหมือนกินหม่าล่าจะลิ้นชาๆครับ จะลิ้นชาชาลองลองดูนะครับ
ผักขาดเดาลิน
แมนครับมันซิเดาลินแมนครับ
ขาดมันเดาลิน
ครับ ส่วนผักที่มีหนามเขาจะเรียกว่าหนามไก่ร้องไห้ครับอ่าผักตัวนี้ อีกฝั่งหนึ่งครับอีกตัวหนึงอ่ะอีกอย่างหนึงอยู่อยู่อยู่นิ้วก้อยอีกฝั่งหนึงอ่าใช่ตัวนี้ตัวนี้ครับเขาจะเรียกว่าหนามไก่ร้องไห้ครับ
ไก่ร้องไห้
ครับอ่าคุณพี่เคยเดินไปข้างหลังหรือยังยังใช่ไหมครับข้างหลังนี้ก็จะเป็นพวก exotic ครับจะเป็นโซนสัตว์เลี้ยง มี meerkat มีฮิปโปแคระมี sugar glider อยู่อยู่ข้างหลังนี่เองครับ ก็จะเดินวนได้ มีแมวขาวมณีมีเต่า มี sugar แล้วก็จะเป็นพวกนกยูงไก่ฟ้าไก่สวยงามสายพันธุ์ต่างประเทศครับ ถ้าเกิดว่าทานอิ่มไม่รีบเดินเล่นได้นะครับ
ได้เลยได้เลยครับได้เลย อะไรนะ
ใบบัวบก
แก้อะไร
แค่ทำหน่อย
เอาให้ใครกิน
ให้ปัตตานีกิน
นี่ถามว่าช้ำรักมาใหม่ๆ
เฮ้ยไม่ช้ำแล้วผ่านมาแล้วละ
นี่มึงมันไม่ใหม่หรอกภายในหนึ่งปีน่ะ มาอยู่แล้ว
เฮ้ย เรื่องไหนวะเนี่ยเรื่องไหนเรื่องของใครก่อน
นั่นละ สุดท้าย
The Bluetooth device.
มันหอน เอาเราทำไม่ได้ไง เอาเลย เอาเลย
มันไม่เต็มมันอะมันเกิน
ใส่เลย เอาเลย
อันนี้เห็นกูอยู่ใช่ไหมประโยคเกี่ยวกับมือนี้ใช่ไหม
ไม่น่าจะเห็น พรุ่งนี้ไหม
พูดถึงอาหารแม่ปูนาแสนสวย ก็ไม่สวยเท่ากับหญิงที่ผ่านมา
อันนี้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 เล่นใครเหรอ สองเอาใส่กัน
อันฝากลบคลิปนี้นะครับ
อะไรก่อน
ลบคลิปนี้
อยู่ในเครื่องนี้ก็มี
ใช่แล้วครับท่านผู้ชม จนมาถึงปลายปีนี้ใครที่ยังไม่ได้ท่องเที่ยวกันบ้าง ใครที่ยังไม่ได้ออกจาก comfort zone ตัวเอง หรือว่าใครที่ยังอยู่ในที่ทำงาน นั่งทำงานงกงกๆเบื่อกับชีวิตที่มันโลกล้าง ลองดูครับ ลองก้าวออกจากกรอบตัวเอง ไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าจะไม่มีเพื่อน ไม่ต้องไปกลัวหรอกครับว่าจะไม่มีเงิน ลองไปดูครับ ตัดสินใจสักครั้งหนึ่งไปคนเดียวก็ได้ ไปกับทีมงานยิ่งสนุก แต่อย่างที่ว่าแหละครับ ไม่ต้องไปรอใคร ลองดูครับ การเดินทางครั้งหนึ่งในชีวิต มันจะมีครั้งที่สองครั้งที่สามตามมา และแน่นอนครับ สิ่งเหล่านั้นแหละจะเติมเต็มให้เราได้เติบโต ได้ใช้ชีวิตและมีความสุขกับมัน ขอบคุณด้วยละกันครับสำหรับทุกคนที่ติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามา หรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดแชร์กดไลค์และ Subscribe พวกเราด้วยครับ ลิ้นจี่ข้างหอหรือลิ้นจี่ทัวร์อยากให้เราไปที่ไหน หรืออยากให้เราทำอะไร คอมเมนต์ข้างล่างไว้ได้เลย ขอบคุณครับ เปิดเลยครับผม นี่เปิด นี่เปิดเลย เอากระเทยตีกูแล้วกระเทยตีกูแล้วกระเทยจะตี
มือนี่มือนี่ประมาณเด้อ
มือนี่
ออกออกบนแล้ว
หันหลังโอนหันหลัง นี่แน่ดากแห่งอุดร
<laughs>